อ้าวสวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้ตาบุญ ก็ได้มาอัดวิดีโอเนาะ เช้าวัน 4 นาฬิกาของเช้าวันที่ 30 มกราคม 2565 ตาบุญก็ได้มาอัด คลิป เกี่ยวกับ แม่หมู ตัวนี้แหละครับตัวนี้แหละตัวนี้แหละ กำลังออกลูกตอนนี้ออกมาแล้ว หมูน้อยๆออกมาแล้วคอกนี้คอกนี้ ออกมาแล้วนี่5 ตัว นี่อีก3 ตัวเป็น8 ตัวแล้วตอนนี้ หมูน้อยๆธรรมดาแหมถนนราคาหมูตอนนี้ก็พอได้เนาะ หมูเขาเป็นโรคเป็นอะไรกันตายหมดบ้านหมดเมือง แต่หมูยายน้อย หมูยายน้อย ดูแลรักษาเต็มที่ ไม่ให้ มีเชื้อโรคเข้ามาในหมู่บ้านเราได้ ก็เลยถ่ายทำวิดีโอไว้ ดูเล่นสักหน่อยเผื่อได้ลง YouTube เนาะ ไอตัวนี้ก็ไม่เคยออกลูกให้ดูเลยเนี่ยน่ะ เฮ้ยของโคอยู่เนี่ยไอเจ้าพริกเผาเนี่ย สำคัญเลยเนี่ย แม่ สำคัญสำคัญ เช้าแล้วเช้าแล้ว
เอามาตอกตะปูนี่
เอาอัดวิดีโอพวกจะให้ตอกตะปูนี่อีกยังไงวะ
มาตอกตะปูเนี่ยมัน หาตะปูมาก่อนนะ
ไอ้แม่นี้ก็ทับไปเมื่อวานนี้วันที่29เนี่ยทับไปแล้วเนี่ย อีแม่โน้นอยู่เห็นโน่นไกลๆลิบๆโน่น อยู่โน่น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 แม่โน้นแม่โน้นกำลังเป็นทับอีก เป็นทับนี่ มีแม่หมูอยู่3แม่ด้วยกัน อันนั้น ที่เห็นอยู่โน่น โน่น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  กำลังเป็นทับอีกแล้วนะยังไม่ทันให้ทับเนี่ย พอทับไปเมื่อวานแล้วแม่นึง เดี๋ยวมันจะออกพร้อมกันนะมันเคยเป็นอย่างนั้นนะ นั่นนะลุกขึ้นนั่งละเป็นทับ อีกคอกนี้ทับไอ้ตัวนี้คอกนี้ ทับไปเมื่อวานสบายตัวแล้วสิ แม่นี้กำลังออกนี้แม่นี้มี3ตัวเท่านี้แม่หมู นี่หมูเนื้อตัวนี้แม่นี้ โอ้โหมันดื้อดูมันดูดูมัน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 ดื้อมันไม่ดื้อก็ดูเอา หมูเนื้อนี่ มีอยู่5ตัวในคอกนี้5ตัว แล้วก็อีกคอกโน้นอีก นู้นถึงนู้นมันผ้าบังไว้ไม่เห็น อันนั้น11ตัว โน้น คอกนี้3ตัว ตอนนี้มีหมูเนื้ออยู่ที่19ตัว อ้าวใครจะจับจองเป็นเจ้าของหมูก็มา แถมคอกนี้กำลังเป็นทับด้วยเนี่ย ปุ่มเนี่ยเป็นทับเพราะงั้นเอาไปเลี้ยงเป็นแม่หมูดีจังเลยเนี่ยถ้าใครอยากได้เนี่ย เนี่ยมีอยู่กี่ตัว3ตัว หรือกี่ตัวนี่แหละ กำลังเป็นทับเลยเนี่ยหมูสาวเนี่ย น่าเดี๋ยวขายเข้าโรงเชือดโรงเชือดก็เอาไปเชือดเฉยๆ เราก็ไม่อยากให้เขาเชือดหรอก เนี่ย เป็นทับเหมือนกันนะเนี่ย หมูเนี่ย น่าไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์จัง น่าเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เนาะไม่น่าขายให้โรงเชือดเนาะนั่น นะ เอาเป็นแม่หมูสบายไวพันธุ์มันดีอ่ะ ให้ลูกดกดีอ่ะ เลี้ยงง่ายด้วย ตาบุญก็เลยอัดวิดีโอไว้ หมูกำลังแพง นี่แม่หมูนี่ก็กำลังจะคลอดอีกแล้วเนี่ย
ใจขาดแล้วมาเจ้าอะ
โอ้ นอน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 เดินวุ่นวี่วุ่นวานโอ้โหมัน ดูคอกหมูเขา แม่มันจะพังมั่งไม่พังมั่ง เศรษฐกิจพอเพียงเนาะคอกหมูก็โอ้โห พอมันเป็นทับเนี่ยมันจะ ทำลายจะดิ้นรนออกจากคอกเพื่อไปหาตัวผู้ แล้วก็ ให้ทับก็ไม่ได้ เพราะ เพิ่งทับไปเมื่อวานนี้เอง ก็เลยต้อง เว้นไว้ก่อน ไว้ลอง สัก